โอ้
เปลี่ยนแต่ในนั้นธรรมชาติยังงามคือเก่าเจ้า
ใช่ไหม
<laughs>
แต่แบบว่าทำได้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะ
โดย
อืม
ตัวนี้มันจะเป็นไหมลาวไหมทอง
สวยเลยนะเนี่ย คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม ตอนนี้ผมเปียกเลยนะครับ ไม่ใช่ฝนนะฮะ แต่เป็นละอองของน้ำ อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ คือยอดกาแฟนะ เขาบอกว่าให้กินตำบักหุ่ง กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ตาดเยือง ในรอบ 3 ปี ผมมาถึงตาดเยืองแล้วนะครับ ตาดเยืองที่นี่เนี่ยประมาณ 3 ปีแล้วนะที่ผมไม่ได้มา เพราะโควิดทำให้เราไม่ได้เดินทางนะฮะ เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเลยนะ คือณตรงเนี้ยทางเข้าเนี่ยก็ดูแปลกตาแล้วครับ คือจริงๆแล้ววันนี้วันจันทร์นะ คนจะน้อยนะฮะ ก็เราลองเข้าไปดูนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะแวะมาทานข้าวเที่ยงกันนะฮะที่ตาดเยืองครับ วันนี้เราได้น้องๆที่ดาวคอฟฟี่นะ เขาพาเรามาที่ตาดเยืองละ ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครับ
ครับ
สบายดีครับ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อซีครับ
ชื่อซีนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ไปทานข้าวนำกันครับ
โอเคครับ
อ๋อทางเข้านี่ผมมีความรู้สึกว่าแปลกตานะ ถ้าเกิดผมมีคลิปเก่านะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเปรียบเทียบเลยนะ สวยงามนะคุณ โอ้ย บรรยากาศตรงนี้เอาจริงๆชิลมากๆเลย โอ้ตาดเยืองเปลี่ยนไปมากเลยครับ จริงๆ ตรงนี้ผมก็ไม่เห็นนะ เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ แต่ร้านเนี้ยผมเคยมากินครับ แล้วบรรยากาศดีมากๆด้วยล่ะ เดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวกันที่นี่นะ
เจ้า
สบายดี
สบายดีเจ้า
สวัสดีครับ เปลี่ยนไปมากเลยที่นี่จริงๆ
เจ้ายินดียินดี
โอ้สวยงามมากเลย
ขอบใจหลายๆ
โอ
เปลี่ยนแต่ในนั้นธรรมชาติยังงามคือเก่าเจ้า
้ ใช่ไหมแต่แบบว่าทำได้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะ
<laughs> โดยขอบใจหลายๆเจ้า
เมื่อ 3 ปีที่แล้วอะจริงๆ ถ้าเกิดผมมีคลิปเก่านะ เดี๋ยวผมจะเปิดเปรียบเทียบให้ดูเลย
โดย เจ้า เจ้าขอบใจหลายๆโฆษณาใส่พวกเฮานำ
<laughs> อ่า
<laughs>
ขอบใจหลายครับ
เจ้า
วันนี้เปลี่ยนไปมากเลยจริงๆครับ น้ำเยอะมากๆนะฮะ ผมว่าหน้าฝนเนี่ยก็เป็นอีก feel หนึ่งเลยอะความเขียวเนี่ยมีมากกว่าเดิมเยอะมากเลยฮะ และตรงนี้นะฮะผมว่าเขาทำสะพานใหม่นะ ก่อนหน้านี้ไม่มีสะพานละคุณ แต่ตรงนั้นน่ะเราสามารถจะเดินได้นะ จริงๆ เขียวน้ำเยอะมากๆฮะแต่ก่อนหน้านั้นเราเคยไปยืนอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถยืนได้แล้วครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา อยากจะไปหา พาหัวใจไป
ออกไปพบเจอ ผู้คนอีกหลากหลาย
เหมือนเป็นว่าเขาเลี้ยงไว้นะครับที่นี่นะฮะ
เดินทางก็สบาย
ดูเป็นธรรมชาติมากเลย
ง่ายๆเพียงก้าวออกมา
ผมว่าคือเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยไม่มีนะฮะ แต่ตอนนี้เขาเลี้ยงปล่อยเอาไว้อะแล้วผมมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเลยอะ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปนะฮะตรงใต้น้ำตกนะฮะเมื่อกี้เราอยู่ตรงยอดน้ำตกนะฮะแต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปนะฮะมันเป็นทางเดิมที่เราคุ้นเคยนะ และณตรงนั้นเราจะเห็นที่ที่เป็นช็อตที่ signature shot ละกันที่เราเห็นช็อตตรงนั้นน่ะเราเห็นรูปตรงนั้นน่ะที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับว่าณตอนนี้ 3 ปีผ่านไปเนี่ย รูปตรงนั้นจะเป็นยังไงครับเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนเนาะจำบันไดนี้ได้ไหมครับแต่ทุกคนนี่คือทางลงไปใต้น้ำตกนะฮะของตาดเยืองนะฮะตรงนั้นจะสวยมากๆนะ สิ่งโอ้มุดครับ อ่ะ เหมือนต้นไม้จะโตขึ้นนะ คือ เอาจริงๆนะตอนนี้คือหน้าฝน เพราะฉะนั้นความเขียวน่าจะเขียวมากๆ มันจะต่างตอนที่ผมมานะฮะตอนนั้นจะเป็นหน้าร้อนนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย สีจะสวยมากๆเลยอ่ะแล้วมันมีความสะอาดของใบไม้อ่ะเพราะว่าฝนมันตกเพิ่งตกลงมาเองอะฮะ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมตอนนี้ผมเปียกเลยนะครับไม่ใช่ฝนนะฮะแต่เป็นละอองของน้ำตกนั่นเองที่ตกลงมานะฮะมันมีละอองซึ่งแรงมาก วันนี้ต่างจากเมื่อวันก่อนก็คือความแรงของน้ำครับน้ำที่เยอะมากๆเลยตอนนี้เอาจริงๆตัวผมเปียกแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายสโลว์ให้ดูนะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่มันละอองเนี่ยมันได้ผ่านมาเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่ฝนนะแต่นี่คือละอองจากน้ำตกนั่นเอง
ชัดจาดาดา ชัดจาดาดา ชัดจาดาดาดา
ตอนนี้เอาจริงผมเปียกแล้วเนี่ย เพราะว่าละอองน้ำจากน้ำตกนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้นฮะเพราะว่าจุดตรงนั้นคือจุดเช็คอินนะฮะเรายอมเปียกนะฮะเราขึ้นไปดูกันนะฮะคือตอนนี้ไม่มีใครมากับผมนะคือ มีคนหลายๆคนอยู่ตรงท่านั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะไปอยู่ตรงนี้แหละ โอ้แบบ มันหนาวนะ มันเย็นมากเลยนะตอนนี้นะ
ถ้าไผอยากจะฮู้ ต้องลองตามมา ลองมาค้นหา แล้วเจ้าจะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน
เปียก
มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน
โอ้ยคือ
ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดาดา ชัดชาดาดา ชัดชาดาดาดา อู
ฮีตของประเพณี พิธีหลากหลาย ออกไปผจญภัย ขึ้นเหนือลงใต้ด้วยกัน
อาหารน่ากินมากเลยอ่ะ ใครเป็นคนสั่ง ทาง
ทางร้านจัดให้
อ้าวเหรอ โอ้ย
จะเป็น signature ของทาง
จะดับไม่ดับ <laughs> จะดับไม่ดับ จะดับไม่ดับ เรามาแกล้งเขาดีกว่า <laughs> ห้ามแกล้งหนูนะ กลับเองนะจ๊ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับคือยอดกาแฟนะ เขาบอกว่าให้กินตำบักหุ่ง กับยอดกาแฟเนี่ย เราต้องมากินยอดกาแฟที่ปากซองด้วยนะ
อื่นก็ต้องขอบใจน้ำตอนเพื่อฮอบรางวัลไอ้เราได้ออกโฆษณาทางนั้นให้
อ๋อ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้า
ขอบใจหลายกลับมาครั้งนี้นะ3 ปีตาดเยืองนี้แบบว่าเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ
เจ้าแม่นแล้ว
สวยเมื่อกี้ลงไปนะตัวเปียกเลยน้ำเยอะมาก
แม่นบ่โดย
แล้วก็วันนี้อาหารแบบว่าอร่อยมากแซ่บ
อุดมสมบูรณ์เลยแม่นบ่อ้าย
นี่คุณแม่นะฮะ
เจ้าไปแล้วสบายดีสบายดีเจ้า
สบายดี เมื่อคราวที่แล้วผมก็มานั่งทานที่ตรงนี้
อ๋อเจ้า
แล้ววันนี้ผมก็ได้กลับมาอีกแต่เห็นบางอย่างนี่อาหารนี่
เจ้า
แปลกไปอาหารพิเศษขึ้นมีหลายเมนูขึ้น
โอ้แม่นบ่ เจ้าแม่นแล้วเจ้าแม่นบ่แซ่บหลายแซ่บอยู่บ่อ้ายอาหาร
แซ่บหลาย
เจ้าอาหารปลอดสารพิษและก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาอยู่นี่นำ โอกาสหน้าหรือว่าผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ยินดีต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวตาดเยืองเด้อเจ้า นอกจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีอาหารแซ่บพร้อม
อ๋อต้องมาเลยครับ
เจ้า
ขอ recommend เลยแล้วขอแบบว่าโปรโมทเลยจริงๆ
เจ้าแม่นแล้วพวกเขามีตำบักหุ่งปิ้งซี้นปิ้งไก่แกงหน่อไม้ข้าวเหนียว นอกจากนั้นแล้วก็สิมีพืชผักปลอดสารพิษของอยู่นี่บ่ว่าสิเป็นผัดยอดหมากสะเวอน้ำมันหอยผัดหมากสะเวอใส่ไข่หรือเป็นข้าวก่ำทอดเจ้า อาหารปลอดสารพิษทุกๆอย่างและในนั้นยินดีต้อนรับขอเชิญหลายๆท่านที่ว่าได้เบิ่งคลิปนี้ให้มาเยี่ยมยามเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวพวกเรา
โอ้ขอบใจหลายอาหารแซ่บแล้วผู้สาวก็งามด้วย
เจ้า ใจหลายๆอ้าย
<laughs> ชื่ออะไรผมยังไม่รู้ชื่อเลย
<laughs> ชื่อน้ำผึ้งอ้าย
ชื่อน้ำผึ้งอ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะครับแล้วคุณแม่ล่ะ
เจ้าน้ำผึ้งเด้อ เจ้ายินดีเช่นกัน
อ๋อ ຊື່สอนธิดาจ้า
คุณแม่สอนธิดา
เจ้าเจ้า
อ๋อขอบคุณขอบใจหลาย
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา
ๆก็ในนี้ก็มีร้านค้านะฮะขายของนะฮะเป็นที่ระลึกนะ
ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา
สบายดี
กล่าวคำทักทายสบายดี
สวัสดีครับ อ๋อ
อบอุ่นใจ
ขอเข้าไปดูนะ
ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ
เป็นของที่ระลึกนะฮะ
ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนด
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมานะตรงนี้ยังไม่มีเลยนะแต่ตอนนี้เขาได้ปรับปรุงนะฮะแล้วก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะฮะ
ี
วันเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะใช่ไหมแต่วันนี้ผมมาวันจันทร์เนาะ
เอาแมนเมื่อวานนี้คนเยอะมาก
ก็เลยคนน้อยๆหน่อย อืม
วันนี้วันธรรมดาวันพัก
ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคน ต่างชาตินี่เป็นคนประเทศอะไรอะ
เป็นคนต่างชาติก็มีเพราะว่าเขาเปิดประเทศแล้วก็จะมีแล้วแต่
อ๋อเข้ามาเยอะใช่ไหม
ค่ะเข้ามาเยอะเป็นคนไทยอะไรก็ได้
อ่า ขอบใจหลายๆขอบคุณนะครับ
ที่ผ้าไหมลาว
อ่าเป็นผ้าไหมลาว
ตัวนี้เป็นผ้าไหมลาว
อืม ถ้าผืนนี้ผืนเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้1,200 บาท ตัวนี้จะเป็นไหมทอมือ
1,200 บาท อืม เป็นไหมข้อมือ
ตัวนี้มันจะเป็นไหมลาวไหมทอมือ
อ๋อสวยเลยนะเนี่ย
มีหลายสีอยู่ได้จ้ะ
โอ้โหข้างในนี่มีให้เลือกเต็มไปหมดเลย
ข้างใน จ้ะ ได้เป็นของฝากของต้อนได้
โอ้สีสวยมากเลย
ของฝากของต้อนที่ระลึกของที่ระลึก
ผืนละ1,200 บาทนะ
เจ้าลดได้อยู่นะคะลดได้
อืม
ตามมึงได้เด้อ
ขอบใจหลาย
จ้าขอบใจ
จะเป็นงานไม้งานหัตถกรรมนะครับแล้วก็งานฝีมือนะ
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ชาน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 าโอ้วันเวลา อาจทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร แต่จิตใจผู้คน
เนี่ยที่ร้านตาดฟานนะ มีแต่ผู้สาวงามๆนะโอ้เอาใหม่
ตัดเยืองไอ้ตัดเยือง
ไปยืนได้ฝน
<laughs> ผิด คนไปที่นู่นหมดเลย
เอาไหมเอาไหม
มา
ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.